ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อนะครับในสาระสำคัญของพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมจนถึงฉบับปัจจุบันนะครับมาตรา แปดสิบสอง องค์การบริหารส่วนตำบลอาจมีรายได้ดังต่อไปนี้วงเล็บหนึ่งรายได้จากทรัพย์สินขององค์การบริหารส่วนตำบลวงเล็บสองรายได้จากสาธารณูปโภคขององค์การบริหารส่วนตำบล วงเล็บสามรายได้จากกิจการเกี่ยวกับการพาณิชย์ขององค์การบริหารส่วนตำบลวงเล็บสี่ค่าธรรมเนียมค่าใบอนุญาตค่าปรับตามที่จะมีกฎหมายกำหนดไว้วงเล็บห้าเงินและทรัพย์สินอื่นที่มีผู้อุทิศให้วงเล็บหกรายได้อื่นตามที่รัฐบาลหรือหน่วยงานของรัฐจัดสรรให้ วงเล็บเจ็ดเงินอุดหนุนจากรัฐบาลวงเล็บแปดรายได้อื่นตามที่จะมีกฎหมายกำหนดให้เป็นขององค์การบริหารส่วนตำบล มาตรา แปดสิบห้า องค์การบริหารส่วนตำบลมีรายจ่ายดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่งเงินเดือน วงเล็บสองค่าจ้างวงเล็บสามเงินค่าตอบแทนอื่นๆวงเล็บสี่ค่าใช้สอย วงเล็บห้าค่าวัสดุวงเล็บหกค่าครุภัณฑ์วงเล็บเจ็ดค่าที่ดินสิ่งก่อสร้างและทรัพย์สินอื่นๆวงเล็บแปดค่าสาธารณูปโภควงเล็บเก้าเงินอุดหนุนหน่วยงานอื่นวงเล็บสิบรายจ่ายอื่นใดที่จำเป็นต้องจ่ายในการปฏิบัติหน้าที่หรือตามข้อผูกพันหรือรายจ่ายตามที่มีกฎหมายหรือระเบียบของกระทรวงมหาดไทยกำหนดไว้